ข่าวด่วนค่ะข่าวด่วนลุงพลแจ้งข่าว รีบฟังนะคะ ลุงพลแจ้งข่าวยูทูบเบอร์ทุกช่อง เข้าใจตรงกัน ก่อนหน้านี้ลุงพล ได้มีการประชาสัมพันธ์บอกบุญให้ลุงพลป้าแตน โดยมีการประชาสัมพันธ์บอกว่า นายชัยพลวิภาในฐานะเป็น พุทธมามกะ ในพระพุทธศาสนา ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะบูรณะ ปฏิสังขรณ์ศาลา การประเรียนสำนักสงฆ์วัดภูหลวง บ้านกกอกศาลานี้ลุงพลบอกว่าได้สร้างมานานแล้วแต่ไม่สำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยเป็นเวลานานโดยเมื่อบ่ายวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ลุงพลป้าแตนได้พานักข่าวอมรินทร์ทีวี ช่อง 34 และยูทูบเบอร์ทุกช่อง ขึ้นไปดูพื้นที่ที่จะปรับปรุงพื้นผิว สถานที่ให้สมบูรณ์ เพื่อให้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศล และทายกทายิกา ที่จะมาบำเพ็ญบุญที่วัด ฉะนั้นลุงพลได้ขอเปิดบัญชี เพื่อขอรับบริจาคเงิน และมีคนจิตศรัทธา ชื่อบัญชี1นายชัยพลวิภา 2 นายแถนเงินนาม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกกอก 3 นายธนากรธนันไทยสงฆ์ หรือพี่อ๋อ ตัวแทนยูทูบเบอร์ทุกช่อง ธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี 020346258682 ทางช่องเราก็ได้เป็นกระบอกเสียง บอกใบบุญบอกผ่านทาง FC และผู้มีจิตศรัทธาชาวพุทธทั่วโลก ด้วยเทินสาธุสาธุ ขอให้เจริญรุ่งเรืองที่ได้ร่วมทอดผ้าป่าที่ได้ช่วยบูรณะศาลากลางเปลี่ยน กับลุงพลป้าแตนในครั้งนี้ ลุงพลได้แจ้งการต่อท้ายว่าถ้าเงินบริจาคพอเพียงแล้วก็จะหยุดรับบริจาค ทานบารีของท่านในครั้งนี้ นับเป็นมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ อีกครั้ง และล่าสุดลุงพลได้มีการมีข่าวมาบอกว่า FC ท่านใดจะร่วมทำบุญอีกครั้ง น่าจะไม่เกินเที่ยง ลุงพลและยูทูบเบอร์ พี่อ๋อ DIY ตัวแทนของยูทูบเบอร์และตัวแทนชาวบ้านกกอก คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือนายแถนเงินนาม ก็จะเข้าไปในธนาคารออมสินจังหวัดสกลนคร เพื่อที่จะเข้าไปปิดบัญชี และหลังจากที่ปิดบัญชีขอให้ FC ทุกท่าน สายบุญทุกท่าน หยุดการโอนเงิน ก็ขอเป็นโอกาสหน้านะครับ ถ้าจะทำบุญด้วยกัน ลุงก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง เพราะตราบใดที่ยูทูบเบอร์ยังอยู่บ้านลุงพล ก็จะมีโอกาสได้ร่วมการทำบุญอีกครั้ง และก็ไม่อยากให้สายบุญทุกท่าน โอนผ่านบัญชียูทูบเบอร์ ซึ่งมันจะมีปัญหากันภายหลัง เดี๋ยวจะมีการทวงเงินภายหลัง ลุงพลได้รับหรือยังก็จะเกิดปัญหา เกิดความขัดแย้งและความสามัคคีที่มีอยู่ มันก็จะค่อยๆหายออกไป คือภาพนั้นๆ ฝาก FC ทุกท่านและก็สายบุญทุกท่าน อยากให้ทุกคนสามัคคีกัน รวมเป็นหนึ่งในใจเดียวกัน ไม่อยากให้แตกแยกกัน ฝากบอกยูทูบเบอร์ทุกท่าน ให้ทำตามวัตถุประสงค์ที่ลุงพลตั้งใจทำ ถ้าใครได้รับข่าวสารนี้ก็ช่วยบอกยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วย นะครับ ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆ ให้ปฏิบัติเหมือนกัน คือไม่รับเงิน จาก FC และผู้ติดตามทุกท่าน ทุกช่อง เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาภายหลัง จะทำให้ YouTube ช่องนั้นเกิดปัญหา อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆ อยากให้เป็นสายบุญด้วยกันนานๆครับ และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง โพสต์ลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า แต่ลั่น สื่อทำครอบครัวผม ทันทีที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ต ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น โดยบอกว่ามันไม่อายบ้างหรือไงวะ คงเข้าขั้นบ้าแล้วล่ะ มันโทษแต่คนอื่น ไม่โทษตัวเองเลย อีหลีบัก200ทำตัวเอง ไม่รู้ตัวอีกนอบักแต่200มันนั่นแหละที่เป็นคนทำลายครอบครัว เป็นคนขายพี่ ขายพ่อแม่ มันยังจะโทษคนอื่นอีก ยังไม่รู้ตัวอีกเนาะทำตัวเองแท้ๆ ยังจะมาโทษคนอื่นเขา ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรดี ทำตัวเองแท้ๆกระแตเอ๋ย สื่อเขาไม่ได้ทำหรอก พวกเธอนั่นแหละ ทำลายตัวเอง ถ้าสื่อสัมภาษณ์คุณ คุณไม่พูด ก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ปากตัวเองแท้ๆเนาะที่ผ่าซวย ไม่มีใครที่เขาทำลายครอบครัวคุณหรอก มีแต่คุณคนเดียวที่ทำลายครอบครัวตัวเอง ทำตัวเองทั้งนั้น คุณนั่นแหละที่เอาพ่อแม่ มาให้ชาวโซเชียลด่า ไม่เคยเห็นลุงพลกับป้าแตนพูดถึงพ่อแม่ และน้องๆทางที่เสียหายนะ ก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะทำ ทำไมไม่คิด พลาดแล้วก็ออกมาโทษสื่อ มันใช่หรอ พลาดเอง ดูเขาสิ ดูเราสิ แม่นบ่นาย โถแต่เอ้ย ไปบวชซะ จิตใจจะได้สงบสุข สื่อเขาก็อยู่เฉยๆนะ แกเองนั่นแหละ ที่ใช้สื่อใช้โซเชียล ไปด่าคนนั้น ประจานคนนี้ โดยเฉพาะคนที่เป็นพี่แกเอง นักเลงคีย์บอร์ดมันต้องคิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำก่อนคิด ตอนนี้แกจะมาโอดครวญอะไรอีกละแต่ ถ้าออกมาอ้อนวอนโอดครวญ ให้ตำรวจออกมาหาตัวคนที่ทำร้ายหลาน อันนี้จะดูดีงามกว่าครับ ยอดวิวของคุณคงจะพุ่งกว่านี้แน่ๆ อันนี้ไปทำอีกอันไปออกสื่อ เดี๋ยวสื่อช่วยกระพือข่าวดีดีไหม รับรองตำรวจเร่งให้แน่นอน หลานตายทั้งคนไม่อยากได้คนร้ายหรอ น้ำสาบานกำลังออกฤทธิ์ แสดงปาฏิหาริย์เวรกรรมมีจริง เอาให้หนัก ดิ้นรนแถไปเรื่อย ตั้งแต่สาบานมาชีวิตลุงพลมีกับรวยแล้วรวย ดีขึ้นเยอะเดินทางไปทำบุญทุกวัน ชื่นใจกับลุงพลปักธูปกลับหัว สมสมฮ่าฮ่าฮ่า คนทำชั่วก็ได้ชั่ว คนทำดีก็ได้ดียิ่งขึ้นไป แต่จ๋าทำตัวเองร้วนๆ อยากดังไม่ใช่หรอ แล้วจะไปโทษเขาทำไมในเมื่อตัวเองอยากดัง เขาก็ได้จัดให้แล้ว เป็นไงครับสมใจไหมล่ะ กระแตก็อยู่เฉยๆบ้างสิลูก อยู่เฉยๆ ลูกผู้ชายเขาไม่มุ้งมิ้งหรอก ยิ่งเขาเป็นพี่สาวยิ่งไม่สมควรพูดให้เขาเลย ป้าแตนเขายังไม่เคยพูดให้ตัวเองเลยสักนิด นานไปเรื่องต่างๆ มันก็จะดีขึ้นเองนะครับ